สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กับ WayV
อ่า WayV
Bad Alive
ออกมาสักพักแล้วแต่ว่า
ออกมาสักพัก
เราก็ตามเคยเนาะก็ช้าจ้ะ
อืมใครตามเราก็จะรู้เนาะ <laughs> ใช่มาช้าที่สุดมาช้าดีกว่าไม่มานะคะ
ช้าจ้ะ อ่า
เรามาดูกันเลยดีกว่า
วันนี้ Bad Alive เป็น English version
ถั่วตัวดูเลย
กดเลยอืม
เปิดมาเป็นลูคัส
เปิดมาดีมาก
เนี่ย
อ๋อนั่งเปิดเดี่ยวๆมาก่อนนะเป็นอ่านภาพ
เออ อ๋อเต้นก็ไม่ธรรมดาจ้ะ
อ๋อเอฟเฟกต์ อ๋อดี
โอ้ย
โอ
ลูคัส้นี่ต้องยอมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคือกระดุมไปไหนถามก่อน
เออเต้น
เอ้ยกระดุมก็อยู่นะทำไมไม่ติด
ทุกเพลงเลยอ่ะ
เออโอ้เฮนเดอรี่ดีมากยับยาง
อืมหยันหยัน
อืม
เห็นพุงเบาๆ
เขาเรียกว่ากล้ามท้องจ้ะ
โอ
เนาะโอ้
้
คุณ
อื
อืม
มน้องจะต้องทนหนาวไปด้วยไหม
จุดขายของ เอ็ม วีนี้คืออยู่ตรงที่นะว่าเขาน่าจะหนาวนะโอ้ท่านนี้อ๋อ
เออ อื ม
แบนอะไร
ว้าว
โอ
เด้ง
้ ท่านเดียวได้มีความแข็งแรง
อื มผู้ชายร้ายๆ
เออ
ความสีดำตัดกับสีแดงฉาด
เออดำแดง
เออ
แล้วแบบผิวขาวทุกคนดีมากมันดูมีความตัด้ดำแดงขาวด้วยวิ่งวิ่งอ่าโอ้อื้อหือมุมข้างนะหนาวอีกแล้ว
โอ อื ม
ส่งผ้าห่มด่วนน่าจะหนาว
โอ้ลูคัสก็ไม่เบานะ
อืม นี่แต่ถ้าเต้นสวยนะเออ
มีให้โชว์นิดๆหน่อยๆ เออ
มาแค่แขนก็คือสุดแล้ว
อื
เนี่ยแต่นี้ไม่ใช่แค่แขนเนี่ย
ม หน้าที่โชว์ปล่อยให้เต้นละกันอะไรอย่างนี้เออเด้ง
เออ นะ
ซ้ายขวาหน้า
โอ้ซ้ายขวาแล้วก็กระแทกหน้าสอง
เออ
นี่ไงโอ้ อ๋อการโอ้การเต้น้เนียน
โอ ยเต้นโอ้
แต่ต้องยอมรับว่าน้องเต้นเก่งมากนะเต้นพริ้วมากอะ
ใช่ใช่ อืม Down for Love
เรากำลังจะฟังเพลงลูกทุ่ง เฮนเดอรี่
เฮนเดอรี่ขาวขาววิงมากเลยพอตัดกับฉากเมื่อกี้
หล่อมากอะ หน้าเขาหล่อมากเลยนะเฮนเดอรี่
อืม
อืม คือของมาใส่ตลอด
I'm alive in the club อืมเดินมาแบบ fierce
อ่าโอ
อืม้
นิดหน่อยมีความเปิดมานิดหน้า
นี่ไง ซ้ายขวาเด้งหน้า
ซ้ายขวาหน้าสอง
สเต็ปซ้ายขวาหน้าสองอ่า
เนี่ย ซ้ายขวาหนึ่งสอง Bad Alive
เอ อ Bad Alive
เววี Label V
วอเววี
มีความตอกฝาโลงไปสองที
ตึกจึก
ตึกตึก
ตอกซ้ายตอกขวาเหมือนเด้งหน้าเด้งหลัง
เออ ตอกซ้ายตอกขวาเบาๆก่อนแล้วก็ตอกฝาโลงอีกสองทีตรงกลางอย่างหนักหน่วง
กระดึบกระดึบ เอ อ เออถือว่าเซอร์ไพรส์มากที่ทำ เป็นแบบ English version ออกมา
Bad Alive เออ English version
ใช่ว่าทำเป็น English version แล้วแบบ
แต่ไม่รู้ว่าจะมีเป็นเวอร์ชันที่เป็น Korean กับ Chinese ไหมเพราะว่าอันนี้มันเป็น English เนาะ
อาจจะมีตามมาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เออแต่เป็น
เออต้องรอดู
English ก็ดีนะก็แปลกก็แปลกไปอีกอย่างหนึ่ง
เออ ใช่
มีความอินเตอร์ขึ้นไปอีก
ใช่มันจะได้เหมือนกับเป็นการแบบ up อีกระดับหนึ่ง
เพิ่มฐานแฟนคลับอินเตอร
ไปโซน์เอไปโซนต่างชาติบ้างหลังจากที่แบบ
เออ โซนยุโรปโซนอเมริกาได้
ถ้าเป็น แบบธรรมดาก็จะโซนเอเชียเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมตอนนี้ก็เออขยายตลาดไปโซนอเมริกาบ้างโซนยุโรปบ้างอ่า
เออ ใช่ ขยา
ได้อยู่
ยอาณาเขตออกไปเพลง
ถือว่าเววี
ถ้าเต้นก็ดีเป็นเอ่อชุดดำตัดกับข้างหลังเป็นสีแดงมันเหมือนมันเหมือนเน้นโชว์โชว์ร้องโชว์เต้นเนอะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ด้วยความที่แบบ เอ็ม วี แบบไม่ต้องทำอะไรมากเลยเนาะมาน้องมาเต้นตัดสลับชุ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 บ
อืม ตัดกับสีผิวที่ขาวมาก
โอ้แล้วก็ ลุ้นมากเลยว่า เอ็ม วี หน้าเต้นจะมีเสื้อไหม
คือมีก็คือแบบว่า
เออ
สังเกตดูนะคือกระดุมมาครบนะแต่ไม่ติด
โอ้คือแบบ
อะไรคือจงใจหรือเปล่าทำไมบอกว่า
อยากเห็นหน้าสไตลิสต์มากเลยไม่ใช่อะไรนะขอบคุณค่ะ
อ่า สไตลิสต์คือ สไตลิสต์คือ ดีทำงานดีมากถือว่าเป็นการแบบศึกษาข้อมูลว่าเออแบบว่าจุดไหนคือแบบสามารถทำให้เด่นได้อ่าก็แบบสไตลิสต์ก็พัฒนาจุดนั้นไป
เออ มันเหมือนเป็นเป็นกิมมิคอะไรเบาๆของของเต็นไปแล้วนะที่ว่าแบบมาต้องโชว์อ่ะ
เป็นลูกเล่นเบาๆให้แบบว่าเออ คือมันเป็นลูกเล่นใน เอ็ม วี ไงใส่เข้ามามันทำให้แบบน่าสนใจมากขึ้น
อืม รอลุ้น เอ็ม วี หน้านะ
เออ
ว่าจะติดกระดุม
ว่ากระดุมจะครบหรือเปล่า
ไหมหรือ เอ็ม วี หน้าถอดเลย
ถ้าถอดก็คือต้องส่งผ้าห่มไปสองผืนนะ
หนาว
น่าจะหนาวทวีคูณนะถ้าอย่างนั้นนะ
น้องบอกไม่ไหว
เออ
แค่นี้ก็หนาว
น้องหนาวช่วยน้องหน่อย
เออ จริงก็ไว้รอลุ้นว่า เอ็ม วี หน้าจะมีไหมอันนี้คือลุ้นลุ้นโดยส่วนตัวคือลุ้นเหมือนกันนะว่าน้องจะใส่เสื้อไหมใน
อ่า
เอ็ม วี นี้โอเคร้องก็ดี
อ่า
เต้นก็ดี การตัดฉากสลับจุ๊บจุ๊บจุ๊บเพลงยิ่งเป็นภาษาอังกฤษเลยยิ่งเข้าถึงง่าย
ใช่ เสี่ยวจิ้นก็คือเราต้อง
ดี
คือเราต้องยอมเรื่องอ๋อเสียงเนาะเมนโวนะ
เออเสียงอืม ใช่แล้วก็ชอบสเต็ปเด้งเด้งซ้ายเด้งขวาหน้าสอง
อ่าซ้ายขวาหน้าสอง
เออ กระแทกเลยอะไรอย่างนี้
เป็นการตอกฝาโลงปิดเงียบไปเลย
เออ ใช่ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนกับ WayV Best Alive นะคะ
ใช่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อะไรนะคะสวัสดีค่ะ